สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันพุธที่ 19 แล้วนะครับ กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาด โคกระบือบ้านเขว้านะครับอำเภอบ้านเขว้าชัยภูมิ วันนี้เบิ้งซุ้มบรรยากาศเรา น่าจะคึกคักแน่นะครับมื้อนี้มาเจอผู้ใหญ่เตี้ยมกลางตลาดผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มาผู้ใหญ่
ครับ
อันนี้อะไรเนี่ยสาวที่ไหนครับ
ครับสาวได้10 เดือนอยู่เลย
ปี10 เดือน
10 เดือนเฉยๆนี่แล้วน้องยังไม่ทันออกเลย
อ๋อ10 เดือนเฉยๆ อ๋อหัวโล้นแดงแดงดีเด้อเนาะ
ครับหัวโลงแดงจัดอยู่
มีประวัติไหมครับผู้ใหญ่ เข้าไปลูกสาวผู้ใด
ก็มีสายเลือดไขออกสายอะไรเขาได้แต่ไม่มีไอ้ใบอะไร
แต่ว่ายังไม่ได้สวนเขาเนาะ
ครับไม่ได้สนเขาไม่ได้ใส่ขุมหรอกแต่คุณเชียงดี
ร้อย ผู้ใหญ่ร้อยเท่าไหร่ 135 ขึ้นเนาะ
135ได้อยู่หรอ
ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
โว้ยว่าไป17,500
17,500ก็คือ 17,500 ต่อได้นะครับนะ
ครับ 17,500 ครับต่อได้
ถ้าว่าไก่ส่งให้พร้อม
ครับระยะใกล้ๆถ้าว่ามันก็ดูคิดว่า
จาก30 40อำเภอไอ้40 กิโลเลยเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละ
<laughs> ว่าเป็นอำเภอ มาผู้ใหญ่ขอเบอร์โทรนะครับ
098
098
234
234
4067ครับ
4067ผู้ใหญ่เตี้ยมบำเหน็จนรงค์วันนี้เอามากี่ตัวครับ
ครับ มา3 ตัวครับ
ขายไปละ
ครับผม
2ราคาดีบ่มื้อนี้ผู้ใหญ่ ดีบ่
ก็พอประคองชีวิตไปก่อนชั่วโมงนี้จะเอาไปลดหรูไม่ได้หรอก
เอาลดผลมาได้ดีครับ
อันนี้
เพื่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงนะครับเด้อนี่สาวหัวโล้นผู้ใหญ่ถ้าพี่น้องยังได้ไปเราเขายังว่าสนนี่สนในเพิ่นได้บ่
ครับ ได้ครับได้
สนตะไคร้ได้ยินเนาะ
สด
บ่ได้มีตำหนินะผู้ใหญ่เนาะ
ไม่สนไม่มี
แดงดีอยู่เด้อครับเดี๋ยวดีเบิ่ง
สวยดีเที่ยงดี
หน้าเบิ่งท้ายก่อนผู้ใหญ่มันๆเลยครับขอบคุณอะไร
ครับ ครับครับผม
พ่อสมานมื้อนี้ได้สาวเด้อพ่อเนาะ
ครับครับหัวเสาครับ
สาวมาสามสาว
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งสาวที่นี่ก่อนพ่อเนี่ยมา
ครับครับ
จากเดือนจากปีแล้วคุณพ่อ
โอ้มันปีกว่าแล้วครับเนี่ยเสานะครับ
เนี่ย แดง แดงก็โออยู่
ดีเลยครับ
ยาวก็พอพานอยู่ร้อยเท่าไหร่คุณพ่อ ความสูง
สูงแบบ130ขึ้นแล้วครับ
เนาะเท่าไหร่ครับว่าไว้คุณพ่อ
ว่าอยากได้10,000นะครับ
10,000กับอีกพัน
นี่ครับ
แข้งขาได้หรอครับ
แข้งขาก็ดีทุกอย่างเราไม่มีตำหนิหรอก ขาดีทุกอย่างอยู่
เครื่องอมน้อยนึงนะพ่อเนาะ
ครับ
เครื่องอมนิดนึง เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวค่อยไปเช็คพุ่นอีหลาตัวนี้เห็นไทยได้เครื่องดำเท่าไหร่
15,000ครับท่าน
10,000 กับ 500
ครับ
เพราะว่า จากสูงก็อยู่แต่ว่าเนื้อหนังประสูตัวเลขเนาะ
แน่นครับ
อีหลาน้อยได้ครับ
ยาน้อย7,000ครับ
7,000แล้วพ่อสมานได้เบิ้งนั่นทั้งพุ่นไปเช็คเบิ้งหน้าครับ
ครับ
เพื่อพี่น้องได้หัวไปเลี้ยงนะครับเนี่ยหัวสาวพอสมานเพื่ออยาก เบิ่งบ่ชัดทั้งรถเพื่ออยากเบิ่งของจริงกับบ้านนายอินแต่ง
ครับ
ตำบล ภูแลนคาบ้านเข้าชัยภูมินะครับ
นี่ครับ
เปลี่ยนไประบบเบอร์คุณพ่อไปแจ้งแล้วบ่โทรได้ยัง
เรียกแล้วเอาเบอร์ใต้นะครับ บอกว่าเบอร์ใต้
ใส่เบอร์ใต้เบอร์ล่างนี้ก่อนเนาะบัวบานเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
โทรเบอร์นี้ก่อนเด้อครับเนี่ย0967573435มักตัวไหนก็ไปโทรหาพ่อสมาน
เพราะว่า มันพิมพ์มาไม่หลายหรอกบัดนี้มัน โทรศัพท์มันเสีย
ได้มาสามสาวมือไหนครับ
ครับ
พ่อสมานเห็นหมานนะคุณพ่อเด้อ
ครับผมครับ
ในห้อยจากบำเหน็จเราได้หัวใหญ่มาได้ครับมันน่ะ แต่ว่าเราเปิดเป็น เนื้อเปิดเป็นหัวเนื้อนะครับหัวใหญ่ เพราะว่าท่องว่าท่องนี่ว่าได้การันตีนะครับ นางใหญ่นี่ว่าเท่าไหร่นะครับเนี่ย
30,000
30,000และอีกฝั่งนู้นได้ครับ
26
26เดี๋ยวผมไว้เก็บรายละเอียดขอเบอร์นะเพื่อพี่น้องโทรหาครับ
082
082
132
132
3871
3871ห้อยยังครับ
หมาน
จากบำเหน็จเนาะ
ผมนี่
ห้อยหมานนะครับจากบำเหน็จ ให้พี่น้องเบิ่งราคางัวเนื้อน้ำกันครับนะ มาเจอสายหูของเสียโป่งจากเนินสง่านะครับเนินสง่าฟาร์ม ไอ้หนุ่มนี่ได้จากเดือนเราเสีย
ตัวไหนครับ
เนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ยหูยาวเนี่ย
15 เดือนครับ
15 เดือน
ผมซื้อมาแต่8 เดือนน่ะ มา8 เดือนผมซื้อมาเนี่ยมาเลี้ยง 7 8
เนื้อหนังกล้ามนงกล้ามเนื้อก็เริ่มมองเห็นแล้วเนาะ18 เดือนแล้วสูงเท่าไหร่ครับตอนเนี้ย
ตอนนี้15 เดือน
ความสูงเราไหม
ความสูงผมว่ามัน140บวกไปรถเนี่ย
140ขึ้นอยู่เนาะ
ครับ40ขึ้นแล้ว ไม่ได้วัดสักที
แล้วเป็นลูกซ้ายผู้ใดครับ
ลูกชายดวงตะวันครับ
ดวงตะวันโอ้สีได้ทั้งคออยู่เนาะสีอ่ะ
แม่ของแดงกาฬสินธุ์
ใบหูก็โออยู่ เสียจะได้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เดี๋ยว ลองไว้35เนี่ย
อ๋อ
แต่
ต่อได้บ้างเนาะ 35 เนาะ
ตัวได้น้อยๆครับตัวได้เรื่อง
กับถ้าบ่ไกลก็
ไม่ใช่ว่าจะเอาเต็มแล้ว
ส่งให้พี่น้องเพื่อพี่น้องใส่หูด้วยครับนะเพื่ออยากจะไว้ในคอก สายหู
สายหูแม่นเลยนะเนี่ยดูใบดิ
เพราะว่าดวงตะวันพ่อเขาก็บ่อยู่แล้ว มาเสียผมจะขอเบอร์เลยครับมา ครับ
083 9975755ครับ
เสียปุ่งเลยครับแล้วเนี่ยโทรต่อเราครับนะ
ครับต่อเลยโทรมา
ไม่ได้มีตำหนิเราเสียเนาะ บ่มีตำหนิเราเสีย
ไม่มีอะไรเลยครับนอกมันล่มนะครับ
นอกที่ลุ่มไปฟังทางขวามือนิดนึง
ครับ
เขาซื้อว่าดวงดีครับเนี่ย
ครับ
โอ้หน้ากระบาลหน้ากะคมอยู่แล้วครับเนี่ย
คมแล้วมันแต่งเองมันค่อยๆแต่งไปแล้วพวกเนี่ย
มันเริ่มออกแล้วครับเนาะ
ครับค่อยๆสั่งดูใบดูเขามันเสียบน่ะ ดูเขาก็เสียบดี
ไข่คู่ด้วยครับนี่
ไข่คู่ไข่สวย
ไข่คู่
ไข่ไม่รู้จะเรียกไข่ในเรื่องไข่
เสียปรุงแล้วว่าแข้งขาดีอยู่
ถ่ายเอาดูเลยถ่ายเลยถ่ายขาแข้งดู เดือนสวยเดือนสวย เดือนสวย แต่ลงเพื่อนแล้วยืนสวยด้วย ยืนสวย ถ่ายยืนก็เพื่อนดูสวยเลย มานี่เร็วเร็วเร็ว ดวงมาเอานี่เอา เล่ดูตะ
เขาไม่ยอมหันมา แต่เขาก็ยืนสวยอยู่เนาะ
ยืนสวย
มาแล้ว อ่ะพี่น้องก็ต้องหาเสียปุ่งนะครับเด้อนี่
สวยสวย
สีก็เริ่มออกแล้ว
ย้อยเลย
สีก็เริ่มออกแล้วครับ
แต่ใบ
มาเจอเสียกำพองแล้วมาจากหนองบัวแดงนะครับได้หัวใหญ่แล้วมันเสียกำพอง
ครับหัวใหญ่ครับผม
ได้หัวโตดไง บักหลานนี่เป็นลูกซ้ายพ่อใดก็เสีย
ลูกซ้าย4 ใบครับ
อายุตอนนี้ได้ครับ
4 ปีครับ
4 ปี
ครับ
ผลงานเท่านี้บ่ครับ
มีแล้วครับเพิ่งได้ ลูกคุณแรกครับ
รุ่นแรกว่าเตี้ย
ครับ
แล้วสูงเท่าใดเสีย
สูง160บวกครับ165บวกครับ
ไข่คู่ด้วยครับนี่ก็ได้
ให้ดี
ห่างดีอยู่ครับห่างดีอยู่ เป็นหัวใหญ่ เอ๊ะน้ำหนักเราที่ประมาณจะกิโลเนาะเสีย
700เลยอยู่ครับ
เป็นหัวใหญ่เลยครับนะ สีก็โอเคแล้วอยู่ น้ำหนักประมาณ700 กิโลวะเตี้ย เพื่อพี่น้องอยากได้เลยครับเลยไหนบ่ได้ไปได้ไปแบบไหนก็ ค่อยโทรมาต่อเรา ว่าเท่าไหร่ล่ะครับเสียกำพอง
เปิดไว้55ครับ
55ต่อได้นี่ยังน้อยบ่ครับ
ต่อได้ครับ
ครับส่งรับส่งแล้วเสียกำพองนะครับบ่ไก่เนาะ ผมที่ขอเบอร์ครับ
082 ครับ 131 4974ครับ
082
131
131
4974ครับ
49ดีครับ
4974ครับ
4974เสียกำพองจากหนองบัวแดงนะครับเนี่ย ท่วมรถเราเลยครับเนี่ยมันสูงนะ ตรงกระบะเราเลย
ผู้ความ
นิสัยดีวะที่ครับ
นิสัยดีครับ
เราได้งัวใหญ่มาได้มาตัวเดียวนะมันเสียเนาะ
ครับ
มันมาได้เสียเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
20,000ต้องมีเงิน20,000นะ เป็นขายไม่ได้นะไอ้หมอกได้หลายแค่ พอจะต่อเลยหลาย
โอ้นั่นผมขายเนาะเอาแม่ลูกน้ำก็ได้นะ โอเค บ่ได้บ่ได้ยาย อย่าดึงกันคือไหลละ
เอาพี่น้องกับเบิ้งไอ้หนุ่มน้อยอนาคตพ่อพันธุ์ได้ด้วยครับเนี่ยเราจะมาสองหนุ่ม
วีโก้ครับนี่ลูกวีโก้2 ล้านครับ
บักลานี่ลูกซ้ายวิโก้2 ล้านอ๋อได้จากเดือนแล้วครับเนี่ยห้อย
ผมว่า9 เดือนครับ
9 เดือนมีใบพร้อมบ่ครับเนี่ยเอกสารใบเกิดมีบ่
มี ตัวนี้ไม่มีเอกสารครับตัวนี้มีเอกสาร
9 เดือนมาเตี้ย
ครับ9 เดือน
แต่ว่าหากว่าเฮ็ดเขาเนาะห้อยเนาะเขาบ่ได้เฮ็ด มีลูกวิโก้2 ล้านเท่าไหร่เราห้อยเปิดไว้บักลาเนี่ย
ยกคู่ครับ33
อ๋อถ้ายกคู่33ตกละตัวละ10 กว่า บักลาตัวที่สองนี้ลูกผู้ใดครับ
นี่ครับ
ล็อกกี้
ล็อกกี้ครับ
อ๋อมีใบอยู่ อายุนี่คือที่แม่น
ครับดูได้
ใกล้เคียงกัน สูสีกับบักลาตัวนั้นละอายุเราอะครับเนี่ยอันนี้เบอร์ใบเกิดบักลานี่ล็อกกี้อันนี้ก็ประเทศเขากันยกคู่33 ต่อได้เนาะห้อยเนาะ
ครับ ต่อได้นี่ได้
แล้วก็คันบ่ไก่ไปส่งให้พี่น้องเลยเนาะ มาเบอร์มาก่อนครับห้อยมาเพื่อพี่น้องโทรหา เบอร์โทรศัพท์ 093 091 0394ห้อยหยังครับ
นะครับตามชื่อเลยครับ
ผู้ใหญ่บัญญัติอ๋อเอาผู้ใหญ่บัญญัติจากเมืองคงนะครับได้เนี่ย ต่อเหล่าเลยครับโทรมาต่อเหล่า ก็อยากได้ ไอ้หนุ่ม อ่ะไปโทรหาผู้ใหญ่บัญญัติแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องกับเบิ่งราคาหัวของแม่บนพ่อพงมันหนองมะขาวแล้วครับได้มาหนึ่งสาวหนึ่งหนุ่ม ตัวแดงนี่เป็นตัวสาวน้อยนะครับส่วนบักหลากำลังยางมันนี่เป็นตัวผู้คุณแม่ หลาน้อยว่าเท่าไหร่ครับ นี่หลาน้อยฮะ
ตัวผู้นี่ว่า
ตัวผู้นี่7,000เอาไปขุนแล้วแม่เนาะ ส่วน อีหลาได้ครับ
6,000
อีหลาเท่าไหร่
6,000
6,000ที่ซื้อนะอ๋อเป็นงัวเลี้ยงนะครับเนี่ย เพราะพี่น้องผู้ทุนบ่หลายเลยครับเนี่ยเป็นงัวบ้านๆเอาไปไว้ในคอกนะแม่เนาะ ส่วนเบอร์เดี๋ยวที่ไปขอเบอร์กับพ่อพงเบอร์ที่จำอะไรกันแม่เนาะ จำไม่ได้
จำบ่ได้
แล้วก็โทรมาหาพ่อพงแม่บุญนะครับ บักหลาเท่าไหร่แม่7,000เท่าไหร่ก็
7,000 7,000
อีหลานี่6,000ตัวละ6,000กับ7,000ได้ครับ ต่อเราได้ครับเนี่ย
ก็ได้อยู่หรอกน้อย
ครับกับพันบ่ไก่จ้ะ มาพ่อพงกับเบอร์มาเลยครับมา
063-589-8236
เสียยาหนองบัวขาวได้งัวใหญ่มาแล้วมั้งเนี่ยครับ เสียยาอันนี้เป็นงัวเลี้ยงเลยจังไหนครับนะ
หัวเนี่ยครับ
โอ้เนื้อเตี๋ยโอ้ผสมปติ เสียยาเปิดเท่าไหร่นั่งข่าวนะ
เปิดได้ 28,500
28,500เนื้อเลยครับนั่นนี่เป็นเนื้อแล้วตีเป็นราคาเนื้อส่วนอันนี้นะเสียยานั่งแดงนี่เด้องัวเลี้ยง
ที่แดงหัวเลี้ยงครับ
เป็นสาวน้อย เท่าไหร่เสียยาว่าเท่าไหร่ครับ
15,000ครับ
หมื่นเท่าไหร่นะ
15,000
15อ๋อ เบอร์มาก่อนครับ
ครับ 0879626548 ครับ
เสียยาหนองบัวขาว
เสียยาหนองบัวขาวครับ
โอ้ยหลานนี่งัวใหญ่ตาก็เป็นยังไงล่ะเสียยา
เป็นตาเลิกครับ
โทรมาหาเสียยาเอาครับ
เป็นหัวตาเลิกคือ
น้ำตาเขาไหล ในห้อยจากแก้งข้อเนาะ
ครับผมจากแก้งข้อ
ได้มาวันนี้หนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวห้อยสาวน้อยตัวนี้จากเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ได้วัน9 เดือน
เป็นงัวเลี้ยงนะห้อยเนาะพอได้อยู่เท่าไหร่ครับลาตัวนั้น
ตัวนี้ว่าไอ้10,000ครับ
หมื่นเดียวที่นี่บักหลาน้อยตัวนึง
ตัวนี้ก็
ไอ้หนุ่มน้อยนี่เด้อ
ตัวนี้ว่า 7,000
อ๋อตอนนี้แน่บ่ราคานี่ครับ
ยังบ่
ได้แน่ละเนาะ
ครับ
ได้แน่ของซื้อของขายมาเอาเบอร์มาได้ห้อยมาเบอร์โทร
084ครับผม
ครับ
084-923-7426ครับ
94อย่างครับ
เดี๋ยวเอาเบอร์นี้ดีกว่า 084
ครับ
260 ครับ 0969เอาเบอร์นี้
ทีมงานห้อยเท่เนาะแจ้งข้อค่อยโทรมาต่อเราเลยครับเด้อนี่
ถาม
มาก่อนว่าขายไปยังคันบอลขายครับเพื่อจะได้ไปเลี้ยงหรือไปขุนก็ต่อเราครับมันมันได้ห้อยเด้อมันมัน
10 ปีครับ
อ๋ออันนี้ห้อยเรามาจากโคราชเนาะ
ครับผม
โคราชนี่มาจากอำเภอใดห้อย
อำเภอคงครับ
อำเภอโคงอ๋อใกล้ๆเลยครับเนี่ยอันนี้เป็นสาวน้อยสาวน้อยล่ะนี่มีประวัติบ่ห้อยหรือบ้าน
เป็นลูกของ KF31 ครับ
ๆอ๋อเอกสารพอมีนะบ่ล่ะ
มีครับมีครับอยู่ที่
ได้กี่เดือนแล้วครับ
ว่าอยู่ประมาณ8 เดือน
8 เดือน4ก็พอได้อยู่อ๋อลูกมียี่ห้อได้ครับนะ ว่าเท่าไหร่นะห้อยเปิดไว้
เปิดได้10,000ครับ
ต่อได้ไหมบ่ครับ
โตได้
คันบ่ไก่ส่งให้พี่น้องอยู่เนาะห้อยเนาะเผื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยง
ครับ
ที่คอเบอร์เลยได้ไหนครับมา
เบอร์โทร 096 076 4786
ครับ ห้อยอย่างครับ
เออครับ
จากเมืองคงเนาะ
ครับผม
เอาเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับเรื่องไหนโทรมาต่อเรา
ครับ
บ่ได้มีตนีน้องห้อยเนาะ
มีตำนี้ครับ
รับประกัน
ครับมีแค่รอยเป็นแผลนิดหน่อย
พอนั้นก็จะลวดหนามขูดบ้างกันนะน้อยเดี๋ยว
ลวดหนาม
รอยลวดหนามแข้งขาก็ดีแล้ววะเตี้ย
ครับแข้งขาดีครับรับประกันให้ครับมีตำนี้ก็ส่งขึ้นได้เลย
ครับเดี๋ยวบนเครื่องก็ได้ห้อยเครื่องไปเลย เครื่องดำนะครับท้ายกระโอ่งเราอยู่ ห้อยเขาคนนี้เป็นธรรมชาติไหมล่ะหรือว่า
รอยเขาทำครับ
อรอยทำมา นี่ร้านนี้หัวรุ่นนะครับเนี่ย เป็นหัวสาวเพื่อพี่น้องอย่าเอาไปดอมไว้นะครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ ลูกมียี่ห้ออยู่14เพื่อไทยบ้านจะได้ไปเลี้ยงแต่ว่าเพื่อนให้ไก่สนเขาสนตะพายนี่สนได้อยู่เนาะ ไปบอกเราด้วยครับ อันนี้ คุณเซเมา
ถึงเบื้องรถ มัน หาตัวใหญ่ซื้อๆดอกเขา8,500นะยอม
อ่ะไปโทรหาห้อยแล้วครับ จอยได้งัวใหญ่มาแต่ว่า พี่น้องไทยบ้านมาเอาไปแล้วครับนะ
ครับผม
เพิ่นเอา
เพิ่นเอาไปทับเพิ่นเอาไปทับ
เป็นพ่อพันธุ์สิครับ
เป็นพ่อพันธุ์
โอ้สีสันเขาท่าเนาะ
สีสันดี
ยืนก็งามของเราอยู่
ครับ
ห้อยจอยว่าเราจะอายุจากปีแล้วนะปักลานะ
เอามัน ประมาณ3 ปีครับ
อ๋อ
เพิ่งทับนี่แหละเพราะท่านเห็นหน้าลูกเลย
ที่นี่ ให้บ้านเอาไปแล้วตอนเปิดเท่าไหร่ห้อยจอยเปิดอ่ะตอนเปิดอ่ะ
เปิด42,000 ครับ
ตอนได้กันเด้
ได้37,000
อ๋อได้37,000 เพื่อเอาเป็นพ่อพันธุ์
ครับ ครับ
เพื่อพี่น้องไทยบ้านอยากได้อย่างซี่อีก
ครับครับ
ขอเบอร์ไปก่อนมาเพื่อแม่เพิ่นถาโทรหาห้อยจอย
065 557 5140 ห้อยจ้อยน้องบรวีครับ
ห้อยจอยหนองบัวระเวีย อ๋อ